ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคนขับก็นี่ค่ะ เดี๋ยวข้างทาง นิดนึง เอียงๆแล้วเดี๋ยวก็จะ ลากเข้าไปตรงต้นปาล์มหน่อยหนึ่งปาล์มไม่กี่ต้นหรอก แต่ว่า คือปาล์มที่เขามาปลูกปลูกแซมอะค่ะ ตอนต้นยางมันตายฝั่งนู้นเหมือนกัน แต่อยู่หน้าเอ็นดู ไม่แต่งโคนแต่งอะไรเพื่อนเลย วันนี้อากาศแปลกๆค่ะ เดี๋ยว ร้อน เดี๋ยวอบอ้าว เดี๋ยวมีลม อากาศชวนป่วยจริงเลย โอ้ย เสียงดังตกใจอ่ะ ไม่ได้มองแต่มัวแต่มองอื่นแทน ไม้ อยู่ไกลแล้วเนี่ย จริงๆแปลงนี้นะคะ มันพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ แต่เราตัดไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว เอ่อ ครึ่งหนึ่งได้ ก็เลยเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ รอบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆ ไล่ไปตามแปลงที่เขาตัดยางนะคะ ที่มีคนตัดยางอยู่ แปลงไหนที่ยังไม่มีคนตัดยาง เราก็จะไว้ที่หลัง เก็บทีหลัง จะไล่ออกไปข้างนอกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เพราะว่าเจ้านี้คือ พื้นที่ทั้งหมดเขาประมาณแปดร้อยไร่ได้ ไล่ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แดดมาแล้ว เฮ้ย ขนลุก ข้างทางนี่เหลือไม่นี่แล้วค่ะ นิดเดียว วันก่อนนะ คนที่ตัดยางสวนเนี้ย ไม่ใช่สวนนี้ เอ่อ ตัดในสวนนี้แต่ไม่ใช่แปลงนี้นะคะ แกไป แกรับแทงปาล์มด้วย แทงปาล์มของสวนเนี้ย แกเจอเห็ด เห็ดโคน เป็นถังอะ ไอตากล้องก็ตาดี เห็นนะแกหิ้วมาตอนแรกนึกว่าปลา แกชอบชอบตกปลาด้วย ไอถามเห็นแกหิ้วมา ถังเลยนะ ถังใหญ่นะคะ มันถัง ถังสีอันใหญ่ๆอ่ะ เต็มมาถามว่านะปลาอะไรหรอ แกคนต่างต่างชาตินะคะ แกบอกไม่ใช่ปลา เห็ด เอาไหม แกถามเนี้ย แล้วตากล้องก็เลยถามว่า เออ ขายยังไง อ่า แกจะให้มาเฉยๆ บอกไม่เอา ถ้าไม่ขายอ่ะ ถ้าไม่เอาตังค์หรือไม่เอา แกจะแบ่งให้สักถุงอะไรเงี้ย เพราะมันเยอะ แกเลยเลยบอกว่า ถ้างั้นเอาโลร้อยแล้วกัน แกว่าอย่างงี้ อ่า แต่ต้องบอกงั้นเอา เอาก็เอาโลนึง แต่แกจับใส่ถุงมามันเลอะเลย เหมือนเกือบจะสองโลได้มั้ง แถม แกบอกแถม คือพอเราบอกว่าจะเอาแบบไอไอโคนใหญ่ๆหน่อย แกบอกไม่ได้หรอก โคนใหญ่ๆอ่ะ มัน มันเขาเรียกอะไร น้ำ มันมีน้ำอ่ะ มันอมน้ำแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน มัน มันโดนฝน อ่า แล้วมันบานแล้วเห็ดอ่ะ ต้องไปเจอไง ตัดปาล์มแล้ว ไปแทงปาล์มแล้วเจอ อ่า แล้วไอ้ที่เป็นโคนๆอ่ะ แก ไอ้นี่ให้ดูเลย บอกอย่าเอาเลย เอาแบบไอ้นี่เล็กๆ เพราะว่าไอ้โคนใหญ่ๆอ่ะ มันอมน้ำกินไม่ได้แล้ว อ๋อ แกก็ดีจัง แถม ลดแลกแจกแถมให้เอาไป ให้ที่บ้านให้ป้า ให้ป้ากิน เราไม่กิน ไม่ใช่ไม่กินอ่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบอ่ะ มันยังไงอ่ะ ถ้าเป็นเห็ดเห็ดโคนดอกใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นอ่ะ กินนะ แต่ก็ชอบแบบ อันนี้มันเห็ดดอกเล็กๆนะคะ ก็เลยให้ให้ให้ผู้ใหญ่ที่บ้านกินไป เขาเอาไป นั่นแหละไปทิ้ง ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆอ่ะนะคะ ดอกใหญ่ๆอ่ะ เคยตามเจ้ายักษ์ไป เจอดอกใหญ่มาก เท่าจานอะ ความไอเขาเรียกดอกมันอะ ดอกหนึ่ง แล้วอีกดอกหนึ่งคือนั่นแหละที่สวนยางของ จะไอ อีกแปลงหนึ่งนะเจ้านี้แหละแต่อีกแปลง อันนั้นอะกินเพราะว่าดอกมันใหญ่แล้วก็คือตากล้องอะเอาไปย่างพ่อบอกว่า เห็ดโคนย่างอะ กินกับพริกน้ำปลาอร่อยเออ ก็เลยย่างแล้วทำแบบพ่อบอกว่าอร่อยจริงค่ะแต่ถ้าเป็นแกงอ่ะไม่ค่อยชอบ แต่อันนี้ไม่รู้ น่าจะไม่ค่อยถึงช่วงแล้วมั้งแต่น้าคนที่ขายที่แกแทงปาล์มเนี่ย แก จำที่ได้หมดว่าตรงไหนมันออกตอนไหนแกหาได้ตลอดเลย แกหากินเก่งมาก แล้วถ้าแกตกปลามาแกจะเป็นได้ปลาช่อนปลานิลปลาอะไรเงี้ย ถ้ากลุ่มไหนอ่ะ แบบ มันสะอาดแกจะบอกเราว่าเออกลุ่มนี้ แต่ถ้ากลุ่มไหนที่แกรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนั่นนะแกไม่ให้เราซื้อ แกไปขายคนอื่น ความแก แกไปขายแต่แกขายแบบพวกแกนั่นแหละ เอาตากล้องก็โมมากไปอีกแล้ว อาจอาจจะเบื่อแล้วขออภัยด้วยนะคะ นะคะตอนนี้ก็ เนี่ยนะแกตัดตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะตากล้องพูดมากผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็พูดเพลิน เหมือนเหงา แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีค่ะ